ครับผมมาเบิ่งอีกปัญหาหนึ่งครับผมสำหรับรถที่ง่วงมานะครับผม เบิ่งด้านข้างให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งด้านข้างก่อนเบิ่งสภาพ เกียร์เพิ่งง่วงมาครับ วิธีไล่น้ำมันครับผม อืมเปิดเกียร์ว่างแล้วก็เปิด ไอ้ดีเลย์หัวเผาครับ คันหัวเผาออกเลยครับน้ำมันอาจจะท่วมในระบบครับ เพราะหมุนสตาร์ทแล้วมันดังตึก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  เดี๋ยวหมุนออกก่อนนะครับผม คลิปอาจจะยาวนิดนึง อืม เดี๋ยวเอาหัวเผาออกก่อนครับ เดี๋ยวหัว เครื่องหมุนได้บ่ เอาหัวเผาออกแล้วก็สตาร์ทนะครับสตาร์ทไล่ระบบน้ำมันออกจาก ไอ้ห้องจุดระเบิดนะครับผม นี่ออกแล้วครับ นี่ออกแล้ว อืมนี่เห็นบ่พี่น้องปลายน้ำมันครับ น้ำมันล้วนๆเลย อ่ามาลองสตาร์ทมึงครับมาเบิ้งมาเบิ้งใกล้ๆครับ เห็นบ่ครับโอ้ น้ำมันแตกครับครับ น้ำมันขึ้นมาเห็นบ่พี่น้อง น้ำมันขึ้น ขึ้นไปฮอดใดพี่น้องโอ้ฮอดหลังคาผมพี่น้อง อืม เบิ่งเบิ่งสตาร์ทอีกครับเบิ่งสตาร์ทอีกเด้อ โอ้ยพี่น้อง ขึ้นแล้วหลังคา ลบก่อน